สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภมาส พันธางกูร เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยหาดใหญ่คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารธุรกิจค่ะ ดิฉันเป็นนักศึกษารุ่นแรกของสาขาวิชาค่ะ มีแต่คนถามว่าเรียนสาขานี้จบไปแล้วได้อะไร จบไปแล้วจะมีงานทำไหม อยากจะบอกตรงนี้เลยค่ะว่าเรียนสาขาวิชานี้คุ้มค่าแล้วได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดค่ะ ซึ่งตัวดิฉันเองจบไปก็มีงานทำเลยค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าที่บริษัท อีออน ธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน หลังจากนั้นก็ได้เปลี่ยนงานเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะ เพราะว่าในส่วนของตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์มันตรงกับที่ดิฉันเรียนมามากกว่าก็เลยปรับเปลี่ยนการทำงานค่ะ ถ้ามาดูเรื่องความประทับใจที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยถามว่าเป็นเรื่องอะไรคงจะหนีไม่พ้นในส่วนของอาจารย์ในคณะค่ะ เพราะว่าอาจารย์ทุกคนคอยดูแลเอาใจใส่ คอยให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลาที่ศึกษาอยู่ เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็รู้สึกอบอุ่นที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสาขาวิชานี้ค่ะ ชีวิตตลอดเวลาที่อยู่ในรั้วขาวแดงทางมหาวิทยาลัย แล้วก็ทางสาขาก็คอยให้การสนับสนุน คอยเปิดโอกาสให้นักศึกษาทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อชุมชน